ด้านบนด้านบนฮะ
เอาใส่สะพายเป้
คุณโบจากแพน้ำน่านนะฮะถูกไหมครับ กินรีพาเที่ยวนะฮะนางฟ้าพาเที่ยวจกกระป๋องไปแล้วนะฮะตอนนี้
ยืนประดับเวทีสวยๆไว้ก่อนนะครับ และ คณะกรรมการจากททท.แล้วก็คณะกรรมการโดยรวมนะครับบอกเลยว่าคนที่ถูกโหวตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็สมควรได้รับรางวัลไปเลยนะครับเพราะว่านอกจากเป็น popular vote แล้วนะครับยังเป็นเสียงจากทุกคนที่บอกว่าเนี่ย4คนนี้เหมาะสมและไม่มีใครโหวตคนอื่นเลยนะครับตอนที่มาบอกให้โหวตเมื่อสักครู่นี้ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลเท่าๆกันเลยนะครับทั้ง3ท่านนะครับทั้งคุณบอยน้องปอยแล้วก็น้องอ้อมนะครับขอเรียนเชิญผอ.การท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ผอ.มนูครับ
ผอ. มนูนะคร
เรียนัเชิญครับ
บ เชิญมอบครับรางวัลถัดไป
ไม่มีรางวัลพยายามแต่งตัวประกวดมั่งเหรอครับ
<laughs>
คือนั้นก็เช่าชุดมาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมีอีกล็อตหนึ่งครับ
นั้นก็เช่าปีกมาเหมือนกันนะ
น้องสุขใจนี้ไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้เช่นเดียวกันต้องรับจากที่นี่เท่านั้นนะครับ น้องปอยนะครับ แล้วก็คุณบอยนะครับเรียนเชิญท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวพิษณุโลกมอบให้กับคุณบอยครับ <laughs> ครับ
เชิญ
คราวนี้นะครับเชิญลงได้เลยนะครับขอบคุณครับถ่ายรูปกับสื่อมวลชน
ค่ะ